สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง <coughs> นัดรับของครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ก็บ่มีคอนเทนต์อื่นเนาะ มีแต่คอนเทนต์เฮ็ดปอเปี๊ยะแหละ เพราะว่าเฮาขายของเนาะ เฮาก็ มื้อนี้ก็บ่ได้โพสต์ขายเป็นทางการเนาะ แบบเขาเจ้าอยาก เขาเจ้ามาแต่ต่างหมู่บ้าน เขาเจ้าก็สั่งแล้วก็นัดรับอยู่บ้านแขมนี่แหละครับ เช้ามื้อนี้ 8 โมง สี่ชุดครับ 100 บาท แล้วก็โพสต์ไปว่าหั้นนี่ก็ได้อีกสี่ออเดอร์นะครับ ก็เป็น 100 บาท เช้านี้ได้ 200 บาทนะครับ เขาเจ้ามาเอาครับ บ้านวังอ้อ ฮะ มีอยู่ครับ ยายสิเอาบ่ ไปส่งเฮือนบ่ ได้ ได้ครับ ซื้อจักหน่อยพุ้นเด้อ 9 โมงพุ้นละ ครับ ก็พอได้ขายแต่ละมื้อเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดใส่ช่องแข็งไว้ เฮาเอาออกมาละลายเมื่อคืน เฮาก็มาทอด ทยอยทอด ผู้ใดสั่งก็ทอดนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดพันใส่กล่อง พันเส้นใส่กล่องไว้แล้ว พันไส้ใส่กล่อง แป้งของแอโรบ่ขาดง่าย บ่แตกง่ายพี่น้อง แบบเหนียว เหนียวยืดหยุ่นดีนะครับ ทอดออกมาสีก็งามนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบกับตัวซื้อออนไลน์เนาะ ผมว่าของแอโรดีกว่า อาจจะแพงกว่า 10 กว่าบาทก็บ่เป็นหยังครับ 15 บาท แพงกว่านะครับ 40 แผ่น 15 บาท ยายก็สั่งอีกสองชุด เอื้อยมาพ้อหว่างหั้นก็สองชุด เป็นสี่ชุด หมู่โทรมาสั่งอีกสองชุด ก็เป็นหกชุด หกชุดบวกหกชุด ก็เป็นหกชุดบวกสี่ชุดนี่ก็เป็น 10 ชุดพอดีครับ เช้านี้ก็ 250 บาทครับพี่น้อง ที่คุณครูเพิ่นมาประชุมครับพี่น้อง เพิ่นมาเห็น จริงๆ เพิ่นเห็นผมอยู่ร้านข้าวแต่โดนแล้วล่ะ สักสองสามมื้อที่แล้วน่ะ เพิ่นก็อยากกิน แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดเผื่อเนาะ Make to order นะครับ เฮ็ดแต่ออเดอร์เนาะ แล้วก็เพิ่นไปประชุมอยู่โรงเรียน เพิ่นว่าเฮ็ดไปเผื่อแหน่ ห่าครูอยู่โรงเรียนเพิ่นอยากกินนำครับ อันนี้โรงเรียนบ้านแขมนะครับพี่น้อง อ่ะ ก็สิเดี๋ยวสิได้กลับไปทอดนะครับ นัดส่ง 9 โมงนะครับ ป๊าด นี่ครับพี่น้อง <laughs> มานั่งแป๊บเดียวได้หลายออเดอร์เลยครับ เดี๋ยวสิจดไว้ก่อนครับ ย้านลืม ไปให้ยายรุ่น นี่นะครับ เงิน 5 เงิน 10 เงิน 100 นะครับ มันกะขายของมันกะได้ส่ำนี่แหละ แต่ว่ามันดีที่ว่ามันอยู่บ้านเฮานะครับพี่น้องเนาะ กลับมาทอดต่อพี่น้อง แล้วก็จัดออเดอร์เนาะ ได้เพิ่มมาหั่นนี่ก็ สอง สี่ หก แปด ออเดอร์ แล้วก็มันบ่พอครับ เขาสั่งมาอีกสี่ชุด ก็เลยมาห่อ นั่งห่อว่าหั่นนี่ครับ แล้วแล้ว เบิดไส้แล้ว เบิดไส้นี่แล้วก็เซาครับ อันนั้นเอาไว้สิห่อใส่กุ้งกินเองครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเอาไปส่งเขาเจ้าแล้ว เดี๋ยวเฮาสิกลับมาทอดส่งตอนเที่ยงอีกสี่ออเดอร์ครับ ตอนนี้เวลาสิ 11 โมงแล้วพี่น้อง มันก็กินข้าวเช้าแล้ว <coughs> เบิดแล้วครับ สุดท้ายแล้ว เบิดแล้ว ไส้ก็เบิด แผ่นก็เหลือนิดหน่อยครับ เอาไว้สิทอดกินเจ้าของเนาะ ชุดสุดท้ายก็ แปด สี่ แปด เก้า 10 10 ชุดสุดท้ายครับพี่น้อง เฮาสิขายอีก 10 ชุดสุดท้ายแล้ว <coughs> เฮาก็แพ็คของแล้ว กำลังสิตัดครับพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ เอ้ย บ่ทันได้สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง แดดคักครับมื้อนี้ มื้อนี้พ่อก็สีข้าวคนเดียวเนาะ เฮาก็ส่งปอเปี๊ยะนะครับ มื้อสุดท้ายแล้ว ว่าสิบ่มีคนซื้อก็ยังมีคนซื้ออยู่เนาะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวสิตัดปอเปี๊ยะกันครับพี่น้อง เบิ่ง นี่ชุดสุดท้ายแล้วครับ ที่สิเฮ็ด เอ้ย ที่สิส่งมื้อนี้นะครับ 10 ชุดสุดท้ายของมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ว่าได้ขายจักสี่ห้าชุดก็ยังโอเคเนาะ เพราะที่ห่อไว้นั่นเบิดเนาะ แต่ว่าอันห่อไว้บ่พอ ก็เลยมาห่ออีกชุดนี้ครับ พอบ่ล่ะ 10 ชุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เหลืออยู่อันหนึ่ง <laughs> พอดีพี่น้อง โอ้ยเนาะ ว่าสิทอดให้หลานกินนี่ยังบ่ได้กินอยู่ อ่ะ อันแป้งเหลืออันจั่งสิทอดครับ อ่ะ พอดี 10 ชุด โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวจัดก่อนครับ ออเดอร์ ชุดสุดท้ายแล้วพี่น้อง ขายชุดนี้แล้วก็สิพักยาวๆเลยครับ พักกันจนกว่าสิพ้อกันคลิปไอ้เที่ยวหน้าพุ้นละ บ่ฮู้ว่ามื้อใดครับ ของเบิดแล้ว เบิดแอดแซด 2 4 6 8 10 ชุดสุดท้ายครับ พอสีขาวอยู่ <laughs> ผมเฮ็ดขายชุดสุดท้ายแล้วพี่น้อง ไปส่งจากของกันครับที่นี่ ส่งหัวบ้านครับ ล็อตสุดท้ายแล้ว มื้อนี้ได้เงิน 600 บาทเนาะ ยังบ่ทันได้หักทุนเนาะ แต่ว่ามื้อหนึ่งได้ 300-400 ก็เอาละครับเนาะ แต่ว่าทุนผมหักตั้งแต่มื้อแรกพุ้นเนาะ เพื่อที่สิกำไรง่ายๆ ของแต่ละรอบละรอบนะครับพี่น้อง ได้พี่น้อง ส่งของแล้วแล้วนะครับ ส่งของเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็ได้เงิน 600 บาทเนาะพี่น้อง ถามว่าทุนเท่าใดเนาะ ทุนเฮาหักเบิดแล้วนะครับ ทุนเฮาหักไปเบิดแล้วก่อนหน้านั้นเนาะ เพราะว่าไส้เฮาก็ผัดไว้แล้ว มันก็เลยบ่มีทุนครับ รอบนี้ก็มีแต่ค่าแก๊สนั่นแหละ เนี่ย แต่ว่าอยู่นำเจ้าหั่นตั่ว
โอ้ บ่อยู่ได้หรอ
ไปเซ็นไปหายาหั่นบ่
อยู่ไสล่ะ
ในห้อง
เจ้าปวดท้อง
แม่น ก็มีแต่ค่าแก๊สแหละเนาะพี่น้อง ค่าแก๊ส ก็ได้จ่ายแต่ค่าแก๊สแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าแก๊สเฮาใช้คู่มื้อเนาะ ก็หักค่าแก๊สสักประมาณ 30 40 บาทเนาะ ได้ 600 บาทมื้อก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง ไคกว่าอยู่ซื่อๆ ทันได้ล้างของดอก คราวแลงจั่งสิล้าง ตอนนี้หกก็บ่ายโมงครับพี่น้อง ว่าสิเซาเมื่อยก่อน คันว่าก็อยากขัดพื้นเนาะ พอดีสั่งไม้ถูพื้น พื้นมันเป็นไอ้อิหยังเกาะ เขียวๆ ขี้ไคลน้ำครับ ตะไคร่น้ำติดพื้นข้างนอก เพราะช่วงนี้ฝนตกหลายเนาะ ว่าสิขัดพื้นลองเบิ่งครับ สั่งไม้นี่มา 170 บาท น้องไอมานี่ มา มา น้องไอมาสวัสดีป้าลุงแน่ไว้ ป้าลุงบ่ทันได้เห็นหน้า
ลุงจะไปไหนอายแม่นบ่
ฮะ
ลุงจะไปไหนอาย
บ่หาย บ่หายแล้ว มา มาพี้มา
เราจะได้เล่น
เออ เออ มา มา มาพี้มา ลุงต่อหายเพิ่นบ่หัน
อีหยัง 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 ลุงจะอีหยังอะ
ไปไอ้แปรงถูพื้น อ่ะ สวัสดีป้าลุงก่อน
อีหยังอะ
ไม้ถูพื้น นั่น เห็นบ่ มันแหลมๆ มันเจ็บเด้น่ะ เดี๋ยวไปจับ อ่ะ สวัสดีป้าลุงงามๆ ก้มหัว ก้มหัวนำ ก้มหัวนำ
ลุงจะอยากเล่น
เออ เดี๋ยวจั่งเล่น อ่ะ ก้มหัวสวยๆ ผู้ใดให้มาซะน่ะ ผู้ใดถืกลุงเปียๆ ดูเล็บหน่อย
งาน
ใครตัดเล็บให้
งานนี้ งานนี้
อุ้ยสวยมากไม่มี
งานนี้
ไม่ดำแล้ว
งานนี้ทำไอ
งานนิ้งตามให้
อืม
ผู้ใดอื้ออื้อยากมาเท่าน่ะ
อืม
ให้อยู่เป็นชั่วโมง ถือกลุ่งฝาดที่ฮะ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 
โอ้เราไม่ได้มาจอยอยู่เนี่ย
รถข้าเจ้า
ตัวอะไร
รถข้าเจ้ามากินขัวต่อ
แล้วก็อย่ามาเจงอย่าง
ข้าเจ้ามากินขัวต่อเดี๋ยวลุงสิพาขัดพื้น น้องไอฮ้อนแดดปะ นอนแล้วบ่นี่นอนแล้วบ่
อ่อนแล้ว เริ่มแล้ว
ย่ามให้เป็นจอม ผู้ใดย่ามให้เป็นจอม
นี่อันนี้不得吗？
ผู้ใดมัดผมให้
นี่อย่างอ่ะ อย่าง
เอิ้นพี่น้องเอ้ยนะเอิ้นพี่น้องเอ้ยให้ป้าลุงฟังนะ
อย่างมัน อย่างมันจะไปถึงอย่าง
อัน
อย่าง
นี่อันนี้นี่นี่อันนี้ติดน้องไอเอิ้นป้าลุงเอ้ยนะพี่น้องเอ้ย
ไปยังเอ้ย
มา น้องไอมาและเด้อ
ไม่เอาไม่หน่อยนะล่ะบ่
เซ่เป็นแผลหม่องได้เอาให้ป้าลุงเบิ่งนะ
นี่
ใช่
ตัวเนี่ยนี่เด็
โอ้ยนี่ไปเฮ็ดหยังมาเนี่ย
ไป ไปอย่างกี่โมง
ไปเฮ็ดหยังเกาะ
ไปมากี่มาอยู่ลงขี่
เว้าไป ไป
จ้าอาจารย์นี่กัน
ให้ลุงพาไป นั่นทางนี้ก็มี ให้สีขาสีแข้ง
นี่ตอนนี้จ้ามาจ้างกลางจ้ะ
มีคือกันพี่น้องทั้งสองข้างโทษเด้อ
นี่ตัวนี้
ผู้ใดเฮ็ด
อาจารย์
ผู้ใดเฮ็ดบอกป้าลุงแหน่
ไม่ บังจะบอกนี่
ผู้ใดเฮ็ดบอกป้าลุงแหน่
นี่เด็ก นี่เด็กนี่เด็ก
อู้ยไปทายาแล้ววะ
ตาเลย
ไปทาแล้ว
ตาเลย
ผู้ใดทาให้ คือว่าติดพลาสเตอร์
ยาอยู่
ยาอิ๋ว
ไปจะตบบ่ละ
พลาสเตอร์เบิดแล้ว
ลุงจะไปกินอะไร
ซื้อไปซื้อถ่านนำอยู่อ่ะ ซื้อถ่านมาใส่ไม้บ่
อ่ะ อยู่ตามมาจะมาหน่อยไปนั่งบ่
น้องไอสิไปอยู่บ่
ไป
ร้องเพลงบ่
ลา
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วฮักไปช้ำไป เจ็บมาจน
รู้ใจเก๋
อยากมีผัว
อ่ะไปใจใจอยู่ตั้งเลยอ่ะ
ฮะ
อยู่ไปใจเธออยู่ตั้งเลย
ไปซื้อถ่าน
อ่ะไปใจเธอไป
พลาสเตอร์อยู่ร้านยาพุ่นแหล้วอยู่บ้านเสียมพุ่น
เอาใจ อาจารย์อยู่ลุงตา
<laughs> ทางบ้านปูเลี้ยงพุ่นแหล้ว
อยู่ตั้งไหนอ่ะ
ทางบ้านปูเลี้ยง น้องไอสิไปซื้ออยู่วะ
ไป
เอ้าย่าคือบ่ติดอยู่ให้ลุงซื้อมาใหม่แล้ว ย่าคือบ่ติดให้ มีแต่บาดแต่แผลพี่น้อง
ตาหนู
ไปเดี๋ยวลุงสิต่ออันนี้เบิ่ง
จะจอยหยัง
นี่ต่อแปรงนี่
ต่อแปรง
ต่อแปรงขัดพื้นเบิ่งกันนะ
เราจะจอลุงเบิ่งบ่
นี่พี่น้องอย่ามาใกล้เด้อ
หนังโอ้
มันเป็นแปรง
อีหยัง
มันเป็นสแตนเลสพี่น้อง
อีหยัง
นี่เขา มาต่อให้เรียบร้อย นี่มา มีไม้ด้ามจับให้เรียบร้อย170 บาทพี่น้อง
ต้องใจหยังอ่ะ
เฮ็ดดันเข้า
ยังกำกะไม่ยืดใจอ่ะ ต้องใจยังกะไม่ยืดใจ
ดันเข้าอยู่นี่ล่ะ เขาเจ้ากินขัวต่ออยู่พี่น้อง ไปเดี๋ยวลุงสิไปขัดเบิ่งน้องไอครับเออยืนนี่ค่ะล่ะบ๊ายบายป้าลุงนำ
บ๊ายบาย
เบิ่งลุงสิครับ ลุงสิขัดพื้นละบาดนี้ น้องไอยับเข้ามาทางประตูพี่ ต้องราดน้ำก่อน กูน่ะขี้ไคลน้ำ อุ้ยคือออกดีขนาดน้องไอ ปาดมันหมาอะไรขี้ไคลน้ำ ออกหลายบ่น้องไอ
อะไร ได้ยังอ่ะ
ขี้ไคลน้ำ
ได้เด็กได้กูจะเธอนี่
หืม
ได้กูจะเธอนี่
น้องไอยับเข้าไปเด้อ อุ้ย บอกย่าว่าเบิ่งนะ
นี่ อีหยังถูก
ออก ข่อยดันเข้าบ่เป็น
น้ำมันก็จังสิถูแฮง ให้น้ำมันเปียกเปียกก่อน น้ำมันเข้าก่อน มันสิหักเอง ตอกมันเอียงลงเลย มันสิตกมือ
ดีปะ
โอ้ย เขาบอกไปลง
เก่งหลายแท้ โอ้ย เก่งหลายแท้
กดปุ่มสีแดงๆ ให้ลุงนะ น้องไอว่าจังได๋ก่อนหั่น ตบมือแล้วก็สุดยอดเพิ่นว่า สุดยอดเป็นแนวใด
เนี่ยน้องไออยากทำ
อยากค้ำ
อยากทำนะ
ว่าได้แล้ว มันคมเด้นั่น มันสิบาดตีนอีก เห็นว่าตีนสิเป็นบาดอีก
อยาก
ออกดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าต้องแบบว่าฉีดน้ำเลี้ยงไปเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวตอนฝนมาน่ะ ต้องขัดแบบว่า มันจั่งสิออกดีครับ นี่พี่น้อง คลังน้องไอ หรือว่ากระปุกออมสินน้องไอ เดี๋ยวลุงสิให้หยอดเด้อ อย่าเฮ็ดเล่นน้ำลายเด้อ เดี๋ยวลุงสิให้หยอด หยอดกระปุกออมสินเด้อ เต็มนี่แล้วลุงสิพาไปเที่ยวเด้อ อย่าเฮ็ดน้องติเล่า น้องสิไห้ เอา ลุงสิพาหยอดกระปุกออมสินเด้อ อ่ะ อุ้ย น้องไอคือมีเงินหลายแท้วะ อันขายของได้เหรียญมา ให้เพิ่นมาหยอดกระปุกครับพี่น้อง หยอดใส่อีโมนิบ่ เออ เอาหยอดใส่ นั่งงามๆ นั่งงามๆ เอาขาลง เออ เอาหยอดใส่ ป๊าด เหรียญน้องไอคือหลายแท้ ค่อยๆ หยอดใส่ทีละอัน หยอดใส่ทีละอัน เดี๋ยวลุงหยอดซอย ลุงหยอดซอยบ่ นี่ หยอดทีละอัน เอาเงินไปซื้อขนมเนาะ เอาเงินไปขึ้นบันไดเลื่อน บอกป้าลุงแหน่ติล่ะ ลุงต่อสิพาเอาเงินนี่ไปขึ้นบันไดเลื่อน
มันยังอยู่ทางไหนบ่
อยู่ในเมืองพู้นแหล้ว
อยู่ทางไหนอะ
อยู่บิ๊กซี
อยู่ทางไหน อยู่ทางน้ำเล
แม่น อยู่ทางน้ำเล ทางน้ำเซ เอิ้นว่าน้ำทะเล
อยู่ทางไกลๆ อยู่เนี่ย พี่แพรไหม
เออ ให้พี่แพรไหมไปนำบ่ ให้พี่แพรไหมไปนำ ให้ป้าลุงไปนำอยู่บ่
บ่ พี่แพรไหมไปบ่ได้ มันน้ำท่วม
น้ำท่วม
ไปทางพู้น
ไปทางพู้น
ไปทางพู้น ไปทางไกล
ๆ แม่นซะบ่
ไปทางพู้นล่ะ
อันนี้ถุงของเล่นเพิ่นดอกพี่น้อง เอาหยอดใส่ให้มันแล้วไวๆ น้องไอสิเอาเงินไปซื้อ ไปเล่นรถ ไปขี่รถ อันตื้อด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 ื้อนั่น ไปเทื่อใดก็ 20 บาท 20 บาท ร้องเพลงให้ป้าลุงฟังอยู่ได้อยู่บ่ ร้องเพลงให้ป้าลุงฟังได้อยู่บ่ เอาเพลงอัน เอานับ 1 ถึง 10 ก่อน One two three ได้บ่
One two three four five
One two three four five six ดี น้องไอเว้า เอาร้องเพลงชาติก็ได้
เอาร้องเพลงชาติก็ได้
ประเทศ เอาร้องใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวสิเอาคลิปแทรกใส่ให้เบิ่งพี่น้อง แบบบาดยามอารมณ์ดีฮ้องได้เบิด บาดยามอยากเล่นน่ะ นี่เป็นจั่งซี้ล่ะครับ อยากไปเล่นล่ะ อ่ะ สวัสดีป้าลุงก่อน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อ น้องไอไป
บ๊ายบาย
น้องไอไปเล่นก่อนเด้อ
ไปเล่นก่อนเด้อ ไปเล่น ไปเล่น ไปเล่นเด้อ
บ๊ายบาย จุ๊บๆ ด้วย
แบบเกี่ยวว่าฝรั่งอยากจะนั่งเครื่องบิน จิกนะอ่าง อยากกินหนู อยากกินนกขนมปัง อยากกินเบรกฟาสต์ เบนจะไปตะไตลวงหัวจะไปไต เป็นภาษาลับ กองไก่กองใจจุกจัว อยู่กลางร้องกองว่าได้จะมวม คืออยู่ก็ร่วมมาจังกะบัก ที่ก็เลยอย่าเอาไปเลยรู้ไหมกะดีจะละมาไอ้คนดีกระดาษจับตัวไปเป็นใจพี่ก็ลงไม่ได้จะมาที่ใจจะอยู่ หนึ่ง สอง สาม
One
two three four five six seven eight nine ten.
อุ้ย เก่งมาก ตบมือ